สวัสดีค่ะ พบกับช่องกัปตันดัมซิ่งอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาใกล้ถึงบ้านพี่เอกหึรถข้างหน้า หลบได้ไหมนี่เมื่อกี้เราก็ไปตลาดมานะคะ ตามวัตถุประสงค์นะคะของพี่สาวอุดรนะคะเนาะซึ่งไปซื้อผักนะคะ งบ 500 บาทนะคะ
ได้เยอะมาก
ใช่ได้เยอะมากนะ เกินคาดมาก ๆ เลยนะ FC ต่อตอนนี้เราก็มาถึงร้านพี่เอกแล้ว
อือฮึ
ไปโอ้มาถึงร้านพี่เอกแล้วนะคะ เดี๋ยวรอแอดกัปตันไปเอาของลงมาก่อนปึ๊บแล้วก็ถือโอกาสเซอร์ไพรส์เลยนะคะ อาจจะยังไม่มีใครรู้นะคะ ว่านี่กำลังนั่งทำงานกันอยู่นะคะปึ๊บปึ๊บ
โอ้เต็มคาราเบลเลยวันนี้
โอ้โห
นี่ไป
จัดเต็ม
โอ้อะไรน่ะ
โอ้โอ้
อุ้ย โอ้
มาเต็มคาราเบลเลย
อะไรแล้วนะเที่ยวพลุงพลังมาเลย
อืม
ผักครับ
โอ้ช่วยเปล่า
ไม่เป็นไรครับ
นี่ มาเต็มเลย
พลุงพลังมาเลย
ใช
โอ้อะไรจากไหนยังไงเนี่ย
่
อ่าอันนี้คือพอดีมีผู้ใหญ่ใจดี ติดต่อมาเมื่อเช้าครับ
อือฮึ
เมื่อเช้านี้เอง
ใช่ add ไลน์มาสดๆร้อนๆเลย
ใช
สดๆเลย
่
คุณพี่สาวอุดรครับ
ชาวอุดร
ใช่ บอกว่าอยากจะให้ไปซื้อผัก
อืม
อ่า
ห้าร้อยบาทมาทำกินที่บ้านพี่เอก
โอ้
กินใช่กินกันทุกคนเลย
ห้าร้อยบาท อาโธ
นี่หมดทั้งหมดมันห้าร้อยกับห้าบาท
เออ
แต่ว่าเขาลดให้เหลือห้าร้อย
เหรอ
อืม
ร้านเพื่อนพี่เอก
โอ้โห
เขาวงเล็บมาด้วยว่าร้านเพื่อนพี่เอก
ไอ้ยอ
ใช่เราก็ทำตามวัตถุประสงค์เรียบร้อย
โอ้โห
อือฮึ
จัดเต็มเลย
ส่งมอบไหม
มาถึงพี่นายสุดตกใจ
ใช
ตกใจดิ
่
อืมไป
นะ
ฮะ
เดี๋ยวเราไปวางไว้ก่อนมันหนัก
ไป
สาวสาว
เดี๋ยวเอาไปเข้าตู้เลยไหมดีไหม
ไปไหนกันหมด
สองสาวเห็นหรือเปล่าเขาสวนทางกันไหม
ไปไหนกันเหรอ
ไม่นะ
สองสาวไปซื้อนอส
เหรอไม่ได้ดูใครเลย
อ๋อ
เหรอ
ใช่เปล่า
ใช่
น่าจะขับสวนกันอยู่
อ๋อ
โอ้ไปเดี๋ยวเอาของมาเก็บก่อนนะ
ไป
โอ้โห
หิ้วมาเต็มเลย
มาถึงก็ของเต็มเลยนะพี่
ใช
เอาผักมาเก็บก่อนครับ
่ อืม
มางานแต่งเหรอ
ฮะไม่ใช่
โอ้ พอดีมีผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้ครับพ่อ
อ๋อ อ๋อ
ครับซื้อมากินทำกินกันที่นี่
เอาเอา ขอบคุณมาก ๆ เลยขอบคุณมาก
ครับ
ๆ เลย
อือฮึ พอดีพี่ปุ้ยออกไปทำธุระเนาะ ไปซื้อน็อต
ใช่พี่ปุ้ยกับน้องปอนไปซื้อน็อต
อืม
นี่เราขนไปแช่ไว้ก่อนกลัวมันจะไอ้นั่นเนาะ
อะฮะ โอ้โฮ เต็มคาราเบล
อือฮึ
พร้อมประกอบอาหารได้เลย
โอ้เยอะนะห้าร้อยนี่
ใช่ เยอะมาก
เมื่อกี้เหมือนรถพี่บ่าวแต่ว่าน่าจะหลานแก
อ่าใช่
ขับมาแกน่าจะยังไม่หาย
โอ้ ชั้นวางหายไปไหน
หืม
ชั้นวางหาย
นู่นไง
โอ้โหสวยมากเลย
เอ้ยเปิดเดี๋ยววางไว้ก่อนไหมเดี๋ยวเดี๋ยวจัดใหม่ไหม
ใช่ใช่
เพราะบางอย่างอาจจะเข้าตู้บางอย่างอาจจะไม่เข้าเนาะ
เดี๋ยววางไว้ค่ะตรงนู้นมา ใช่ เดี๋ยว ให้
เดี๋ยวแม่ครัวจัดกัน
สาวๆมาจัด อือฮึเดี๋ยวรอปรึกษาพี่ปุ้ยก่อนเพราะว่าบางอย่างต้อง
ว้าวเรียบร้อย อือฮะ
วางตรงไหนบ้าง โอ้โห ชั้นวาง สุดยอดเลย
นี่ชั้นวางของพี่ปุ้ยก็จัดวางไว้ตรงนี้เรียบร้อยเลย
อือหือ
วางหม้อข้าววางเครื่องปรุงเนาะ
ใช่
ต่างๆ
เป็นระเบียบมากเลยที่นี่
สวยงามสวยงาม
แต่ก่อนอยู่มุมนั้นนะคะ FC นู่นอยู่ตรงนู้นเนาะ
อือฮึ เครื่องปรุงใช่ไหม
ใช่
ไปเรียบร้อย
เป็นระเบียบ
ภารกิจของเราสำเร็จนะฮะ ถึงบ้านพี่เอกเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปลุยงานกันเพราะว่าเมื่อกี้ ได้ยินเสียงพี่เอกเริ่มตัดแล้วล่ะ เพราะว่าหลังคาเนี่ยจะเหลืออยู่ประมาณสี่แผ่นนะครับเมื่อวาน มันค่ำซะก่อน หลังจากที่เร่งมือกันทั้งวันเลยนะเมื่อวาน แต่ก็เสร็จแค่ด้านหลังกับด้านหน้า เหลือตรงกลางสามแผ่นสี่แผ่นนะครับ วันนี้ยังไงต้องเสร็จแน่นอน
ได้ปิดงานแน่นอนใช่ไหม
อือฮึงานหลังคาวันนี้ต้องเสร็จนะครับ ย้ำเลย เพราะว่าฝนน่าจะไม่มีนะวันนี้ ดูจากท้องฟ้าเนี่ย น่าจะไม่มีฝนโอ้เสียงกำลังตัดอยู่เลย น่าจะตัดชายหลังคาที่โผล่ล้นออกมาเนาะ เพราะว่าหลังคาเนี่ยมันจะล้นออกมาด้านข้างนะ ประมาณนิดนึงนะครับก็ต้องตัดออกไม่งั้นมันจะไม่สวย
แล้วเราสั่งถาม
ไปเดี๋ยวไปดูกัน วันนี้มาสายนิดนึงนะฮะเพราะว่าซักผ้าด้วยนะครับ ซักผ้าไปสองรอบก็เลยช้า ซักทั้งผ้าคลุมที่นอน ผ้าปูที่นอนแล้วก็เสื้อผ้าใส่นะฮะ
ที่มันล้นออกไปเนาะ
เป็นไงบ้างครับพ่อ สวยเนาะ
สุดยอดเลย
สุดยอดเลยนะพ่อบอก
นี่อยากให้ เพิ่มไอเดียในจุดตรงนี้
ฮะพ่อบอกพ่อมีไอเดีย
ไม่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 แก้แก้ปัญหาไง
อ๋อ
กลัวเสาตรงนี้สุด
อ๋อ
กลัวตัวนี้สุดใช่ไหม
ครับ
และให้ตั้งเสา
คุณพ่ออยากให้เพิ่มเสาบอก
ให้ตั้งเสาและทำม้านั่ง โต๊ะนั่งเลยตรงนี้
อ่
อ
สองข้างทำ
า
ืม
โต๊ะนั่งเลย
เสาอันเดียวบอก
เสาอันเดียว
อ๋อ
สองตัวแล้วทำโต๊ะนั่งนะ
อือฮึ อ
อืม
นั่งพิง
ื ม
อะไรอะไรก็ได้ ให้มีเสาเลยทำ
ใช่ไหม
อ๋อ
โต๊ะพิงนั่งเล่นเออที่เอนนั่งชมวิวเลย
ทำเป็นที่เอนเป็นที่อะไรไปใช่ไหม อ๋อ นี่คือเป็นไอเดีย
ไม่ไม่เกะกะนะ
อยากมีเสาเอาไว้ใส่
เหล็กก็ได้
ที่เอ็นหลังแต่ทำคล้ายๆ
อืม
อ่าไม้ เอ่อที่ที่มีพิงหลังได้นะเก้าอี้เอ่อ
ใช่โต๊ะนั่งโต๊ะนั่ง
อ
โต๊ะ
โต๊ะนั่ง
ืม พ่อมาเสนอไอเดียนะ
หรือไม่ก็อาจจะมีไม้มีอะไรก็เอาไม้มาวางแล้วก็ทำที่พิงหลัง
ใช่ใช่คือคือแก้แก้ปัญหาตัวนี้
อืม
กลัวกลัวมันจะซึดไง
อ
แล้วมีเสาแล้วก็มี
ืม
อืม
โต๊ะนั่งเลย
รอดูก่อน ถ้าเกิดเอาออกแล้วมัน เราเราลองขยุมดูแล้วมันไม่แข็งแรงเราก็อาจจะได้เสริม รอดูก่อน
อือฮึ
เสริมเสริมแบบแบบไอเดีย
อืม
ครับผม
โต๊ะนั่งเลยใช่ไหม
เสือไม่มีไอเดียใช่ไหม
อืม
เออเสริมแบบมีไอเดียมีโต๊ะนั่งเลย
ครับ กลายเป็นที่นั่งไปด้วย
แบบนี้
นี่เหล็ก
ใช่
อ๋อ
ก็เหลืออยู่เส้นสองเส้นนี้ได้อยู่นี่
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งผมเนี่ยฮะก็มาสายทีมงานก็ลุยขึ้นไปแล้วครับ ใช่ซักผ้าด้วย
อืม
ไม่เหลือแผ่นสุดท้ายนะครับ FC สองแผ่นหรือเปล่า
พอดีว่าน็อตหมดก็เลยจำเป็นต้องวิ่งไปซื้อน็อตด่วน
อ๋อ นี่ถ้าน็อตไม่หมดคือเสร็จแล้ว
เสร็จนานแล้วนี่
โอ้ถ้าน็อตไม่หมดคือเสร็จแล้วทีมงานเผย
เหลือนิดเดียวนี่ น็อตหมดซะก่อน
นี่เหลือแผ่นสุดท้ายนะแผ่นเดียว
เหลือนิดเดียว
ปุ๊บนิดเดียว
เหลือแผ่นสุดท้าย
โอ้โห แต่ถ้าน็อตไม่หมดเนี่ยผมมาเนี่ยคือเสร็จแน่นอน
ท้ายแฟนซื้อของพี่บ่าว นี่เหรอ
โอ้โหพี่เอกหลังคายังเหลือเลยเนี่ย
สรุป
โอ้สรุปคือเหลือ
สรุปคือเหลือ แล้วตอนแรกนับยังไงมันขาดสามแผ่นนะ
ตอนแรก ตอนแรกว่าไม่พอ หนึ่งสองสามสี่
ตอนแรกจะไปซื้ออย่างเดียวเลย
สี่แผ่น
ผมบอกว่าให้ใส่ดูก่อนอย่าเพิ่งซื้อ
เหลือสี่แผ่นนะสี่หลังคา โอ้ เกินขาดเกินขาด ตอนแรกนับผิดพลาดนิดหน่อยนะฮะ
เออไม่นิดหน่อยแหล้ว
ไม่เพราะว่ามันอยู่ในหลังอยู่ซ้อนอยู่ข้างล่างไงมันจะนับยาก นี่ฮะทีมงานก็ลุย
เถียงใจขาดเลยตอนแรกนะ
ลุยงานกันแต่เช้า โอ้โหโอเคครับผม
เดี๋ยวจะลงไปแล้วนี่
ล่าสุดก็มาถึง
ก็นมปลาตัวนี้ไม่มีคนกินเนาะ
ร้านพี่เอกแล้ว กินสิเมื่อคืนลืม เมื่อคืนลืม
เอ็นฝากไว้อย่างดีเหลือแค่เอาเฉาะใส่แล้วยกขึ้นน่ะ
ใช่เดี๋ยวจะเจาะอยู่เดี๋ยวจะเจาะอยู่นะครับ พร้อมลุยงานครับวันนี้ งานหลังคาก็ 99%ละเหลือแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเนาะแผ่นสุดท้าย
ยาให้วัวบ่
นะครับ
ร้อนหญ้าอะไร
เราก็จะได้ลุยงานจงจุดใหม่กัน
ยาให้
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม แล้วก็ขอบพระคุณนะฮะทางคุณพี่สาวอุดรอีกครั้งครับ ที่เมตตาซื้อผักให้พวกเรานะได้กินกัน สวัสดีครับ